สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พิมจะมาแชร์สูตรขนมปังโฮลวีท 100% ฉบับคลีนกันนะคะ ส่วนผสมนะคะไม่ยากเลย วิธีการทำก็ไม่ยากเลย แล้วก็ไม่ต้องนวดด้วย ส่วนผสมนะคะ พิมจะพิมพ์เอาไว้ด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันช่วย Subscribe แล้วก็กดกริ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาด เขาเรียกว่าอะไร ไม่พลาดวิดีโอที่พิมพ์ทำออกมานะคะ เอาละเดี๋ยวไปทำกันเลย โอเค มาเริ่มกันเลยค่ะ ตรงนี้จะเป็นนมถั่วเหลืองนะคะ ที่พิมพ์ตวงไว้แล้วค่ะ เอาให้อุ่นนะคะ แต่ไม่เอาร้อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวยีสต์จะตายค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเอาน้ำตาลกับเกลือนะคะ ที่เรา ชั่งเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ลงไปในนมถั่วเหลืองนะคะ นมอุ่นๆนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราใช้ไม้พายนะคะ คน ให้เข้ากัน คนให้ส่วนผสมอะค่ะละลายก่อนนะคะ น้ำตาลกับเกลือละลาย นมระดับก็จะเป็นนมอุ่นๆนะคะ อันนี้เน้นนะให้เป็นนมอุ่นๆนะคะ อย่าใช้นมที่ร้อนเกินไปนะคะ อันนี้สำหรับนมถั่วเหลืองตัวนี้ค่ะ พิมพ์ซื้อแบบออร์แกนิกมา แต่คนอื่นที่ทำ ไม่เอาเป็นออร์แกนิกก็ได้นะคะ อันนี้พิมพ์ไม่ได้เจาะจง แต่พิมพ์ชอบนมถั่วเหลืองออร์แกนิก มันหอมๆดีอะค่ะ แล้วก็พิมพ์ซื้อมาแบบผงนะคะ คนให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูอุ่นๆนะคะ เช็คดูนะ แล้วก็ใส่ไข่ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ไม่อุ่นพอค่ะ ไข่ไก่ก็จะสุกได้นะคะ ใส่ไข่ลงไป 1 ฟองค่ะ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันก่อนนะคะ คนให้ไข่ เข้ากัน กับนม หลังจากที่คนเข้ากันแล้ว พอเข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่ยีสต์ลงไปเลย คนยีสต์ให้เข้ากันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ พิมพ์จะเขียนไว้ด้านล่างลิงก์นะคะ ตรงนี้ดูกันเอาเนาะ แล้วก็ลองทำตามดูนะคะ สูตรนี้ไม่ยากเลย คนให้ยีสต์ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ พยายาม ยีให้เขาออกจากกันนะคะ คนให้เข้ากันก่อนนะคะ ที่จะลง แป้งขนมปังโฮลวีตนะคะ โอเค พอดูว่า ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะ สักครู่นะคะ มือของพิมพ์สะอาดนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องกังวล อันนี้ทำกินเองที่บ้านก็เลยไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไร ก็เลยไม่ได้ ใช้ถุงมืออะไรนะคะ จากนั้นค่ะ ส่วนผสมนี้ก็คือจะเป็นแป้งโฮลวีตค่ะ 100% นะคะ อันนี้ไม่ผสมแป้งขาวเลยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ยียีคนคนสับสับนะคะ ให้ทุกอย่างมันเข้ากันนะคะ สูตรนี้พิมพ์ชอบมากเลยค่ะ ตรงนี้พิมพ์จะเป็นขนมปังธัญพืชนะคะ ซึ่งพิมพ์ก็จะใส่ งาดำและงาขาวคั่วค่ะ แล้วก็แคนเบอรี่ ลูกเกดนะคะ ต่างๆนานา ใส่เข้าไปแต่ว่าจะต้องใส่ทีหลังนะคะ ตอนนวดแป้งนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะมาสอนวิธีทำนะ หลังจากนั้นค่ะ คนให้เข้ากันเรียบร้อย ยีให้เข้ากันเรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะ ที่เราเตรียมไว้ในสัดส่วนที่พอดีนะคะ นี่จะเป็นน้ำมันมะกอกค่ะ นะคะ เอาให้หมดนะคะ เสียดาย โอเค หลังจากนั้นค่ะ นวดนวดใช้พายนวดนะคะ อย่าใช้มือนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดมือค่ะ นวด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 ยียีนวดนวดยียีเข้าไปค่ะ นวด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 นะคะ เห็นไหมอ่ะ โอเค เนี่ยค่ะ นวดให้พอน้ำมันนะคะ ซึมเข้าไปในแป้งขนมปังนะคะ ไม่เอาให้มันเยิ้มออกมานะคะ ทุกอย่างจะต้องซึมเข้าไปแล้วก็ ยียีสับสับเข้าไป ให้น้ำมันซึมนะคะ ไม้พายของพิมพ์จะอ่อนแอนิดนึงนะคะ ถ้าใคร มีไม้พายที่ตรงนี้ค่ะ แข็งๆนะคะ มันจะดีมากๆเลย แต่พิมพ์ไม่มีนะคะ ใช้อะไรเท่าที่มีก่อน เนี่ยค่ะเห็นไหม พอคนไปคนมาทุกอย่างเริ่มเข้ากันแล้วค่ะ โอเค จากนี้นะคะเราจะใส่ถุงพลาสติกไว้ค่ะ แล้วก็แลบ1ชั่วโมงนะคะ ถุงพลาสติกให้ใช้ถุงพลาสติกที่สะอาดนะคะ แล้วก็ทำเป็นวงกลมค่ะ ทำโดให้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ หรือว่าใครสะดวกใช้แล็บก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็ยีสต์อะค่ะต้องการอากาศที่ค่อนข้างร้อนอยู่นะคะ ยีสต์ก็จะขึ้นได้เป็นอย่างดีเลย อันนี้พิมพ์จะพักแป้งไว้1ชั่วโมงนะคะ แล้วก็จะเอาออกมานวดเพื่อ หาย นวดไล่อากาศอะค่ะ แล้วก็จะเอาเข้าพิมพ์กัน โอเค เอาไว้แบบนี้นะคะ 1ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกัน มาค่ะ ผ่านมา1ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามานวดไล่อากาศกันนะคะ ไล่อากาศที่อยู่ในขนมปัง ยีสต์ก็จะทำให้ขนมปังฟูถึงขนาดนี้นะคะ โอเค เราเอาออกมานวดกันนะคะ ตรงนี้เราจะใช้แป้งนะคะ แป้งโฮลวีต โรยไปนิดนึงค่ะ โรยที่โต๊ะนะคะ ปิดพัดลมก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแป้งจะ อันนั้น โอเค ใช้มือนะคะ นำขนมปังลงมา นวดค่ะ นวดไล่ลมสักครู่หนึ่ง นวดไล่ลมนะคะ โอเค โอเค หลังจากนั้นนะคะ พอนวดให้เข้าที่แล้วนะคะ มือไม่มี ติด ไม่ติดมือ ขอโทษค่ะ ไม่ติดมือนะคะ เราก็จะแบ่งขนมโดขนมปังนะคะ เป็นประมาณ 250 กรัมค่ะ 250 กรัม จะแบ่งประมาณนี้ ประมาณนี้ นะคะ โอเค ลองชั่งดูก่อนค่ะ 250 โอเค อันนี้โดแรกคือ 250 นะคะ โดที่2แป๊บนึงนะคะ ชั่ง โอเค มันจะเกินนิดนึงนะคะ ก็ยังโอเคอยู่นะคะ โอเค หลังจากนั้นค่ะ นวดโดนะคะ นวดให้เป็นวงกลมก่อนค่ะ หลังจากนั้นแผ่นะคะ เพื่อเราจะได้ใส่ ธัญพืชลงไป ธัญพืชพิมก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะในนี้เลย โอเค เรามาเริ่มกันนะคะ อันนี้พิมจะไม่ได้ชั่งนะคะสำหรับธัญพืชค่ะโอเค ใส่เป็นเมล็ดอัลมอนด์นะคะ แล้วก็ จะเป็นลูกเกดค่ะ ข้าวโอ๊ตแล้วก็งาคั่วนะคะ งาขาวงาดำค่ะ แล้วก็เมล็ดเชียนะคะ คั่วจะหอมมากๆเลย แล้วก็จะเป็นแคนเบอรี่ค่ะ แคนเบอรี่อันนี้จะช่วยให้ขนมปังค่ะ มีรสชาติที่แบบเปรี้ยวหวานลงตัวมากขึ้นนะคะ กินแล้วก็จะอร่อยมากๆเลย พิมพื้นฐานส่วนตัวเป็นคนชอบอะไรที่ใส่แคนเบอรี่มากๆโอเค หลังจากนั้นค่ะ แปะเข้าไปให้เข้าไปในเนื้อของขนมปังเลยนะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนค่ะ ค่อยๆม้วนนะ ถ้าเกิดว่ามันติดโต๊ะค่ะ ก็เอาไม้ช่วยนะคะ ขอโทษค่ะที่ตัดขนมปังนะคะ ช่วย โอเค โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็จะนำ ตัวนี้ค่ะ ลงพิมพ์ได้เลย พิมพ์ที่พิมพ์ใช้ พิมพ์จะใช้พิมพ์ที่แบบว่าใช้ครั้งเดียวอะค่ะ โอเค จับ โอเค ตามนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ที่เรานวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ธัญพืชเสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมปิดฝาไว้นะคะ แล้วก็พักโดไว้ประมาณ 20-30 นาที แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ โดก็จะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกค่ะ ก่อนที่จะเอาเข้าเตาอบนะคะ ถึงเวลาแล้วค่ะ ประมาณ 25 นาทีนะคะ ที่พิมพ์พักขนมปังไว้อะค่ะ พักแป้งไว้ แป้งก็จะขึ้นฟูสวยแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ระหว่างที่เราอะค่ะกำลังจะทานนม แล้วก็ใส่ธัญพืชนะคะ วอร์มเตาก่อนนะที่ 160 องศานะคะ หลังจากนั้นค่ะ ใส่ธัญพืชได้เลย ใส่ตามชอบเลยนะคะ ชอบใส่เยอะ ก็ใส่ชอบกินเยอะก็ใส่เยอะๆได้เลยค่ะ โอ้โอ ชอบมากใส่มาก ชอบน้อยใส่น้อยนะคะ อันนี้พิมไม่ได้ใส่ลงไปในไส้ค่ะ พิมก็เลยใส่เยอะหน่อย แล้วก็เมล็ดเชียนะคะ โรยเลยค่ะ เมล็ดเชียในไส้ของขนมปังอะค่ะ พิมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้ว ใส่ไปบางส่วนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ ทานมเลย อันนี้นมที่พิมใช้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ เป็นนมถั่วเหลืองออร์แกนิก ใครไม่ใช้เป็นแบบออร์แกนิกก็ได้ ทาไปค่ะ ทาก่อนเข้าไปใน เตาอบนะคะ เพื่อให้ขนมปังมีความมันเงานะคะ ขออภัยที่ไม่สะดวกนะคะ ที่บ้านมีน้องหมา ทาแบบนี้เลยค่ะ พิมจะชอบทานมเยอะๆค่ะ เพราะว่าบางทีพออบไปอะค่ะ นมก็จะซึมเข้าไปในแป้ง แต่ไม่ได้ทำให้แป้งแฉะนะคะ ก็จะระเหยเข้าไป ทำให้แป้งหอมมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เรา ทา นมเรียบร้อย แล้วก็ ใส่ธัญพืชเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปเข้าเตาอบกันค่ะ อบที่ 160 องศานะคะ ประมาณ 20-25 นาที แล้วแต่เตาอบของแต่ละคนนะคะ เตาอบของเราจะไม่เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ หลังจากอบเสร็จนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมปัง fresh bake เลย เพิ่งอบออกมาใหม่ๆ หลังจากนั้นค่ะ อบเสร็จแล้วนะคะ ยังร้อนอยู่เราทา นมถั่วเหลืองลงไปนะคะ ทานมถั่วเหลืองค่ะ ให้ขนมปังมันขึ้นเงานะคะ รีบทานะคะ ก่อนที่เขาจะเย็น น่ากินหอมมากจะบอกว่า โอเค ทาเสร็จเรียบร้อยนะคะ พักให้เย็นค่ะ รอเวลาเย็นแล้วนะคะ แล้วค่อยหั่นรับประทานนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ตรงนี้ มีปัญหาหรือว่า อยากสอบถามในเรื่องเทคนิคตรงไหนนะคะ สอบถามเข้ามาได้นะคะ ยินดีตอบทุกคำถามนะคะ ที่เกี่ยวกับทำขนมปังคลีนค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะ ลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ